แต่งตัวสวยอ่ะ แต่งตัวสวยอ่ะเพื่อน
สวยอ่ะ
เมื่อวานสเต็กของเรานะแกเอาไปกินได้ยังไง
เอาอีกแล้ว
สวยเปล่า
อะไร
แหม
ไม่เขาถามแค่ว่าสวยไหม
ไอตัวหาเรื่องมาอีกแล้ว
กูอะสวย
เออเรียกก่อนนะ
อ่ะแล้วมึงอ่ะ
เออ
ไม่สวยก็ได้
เออก็ไม่สวยก็ยอมรับความจริงเด็
เออ
แล้วเอาสเต็กเข้าไปกินทำไม
สเต็กไก่ก็แบ่งกันกิน
แบ่งอะไรกูไม่ได้กินเลย
ก็แกไม่เอาชิ้นเดียวเขาก็ให้กินแกบอกไม่กิน
อะไรไก่ยังไม่รู้เรื่องเลยมัวโมเมฉันไปอาบน้ำอยู่
เอ ออยู่กับผัวอีแบมหน่อยผัวเจ้าอีเนี่ย
แก มั่วแล้ว
ที่ไหน
กินอะไรฉันยังไม่ได้เห็น
มันมีสเต็กกับแซนด์วิชมานะ
เลย
เออใช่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 เพื่อน
เออแล้วทำไมอ่ะ
เอาให้กินคนเดียว
ทำไมแกเอาไปกินไม่ใช่เขาฝากมาให้ฉัน
โอ้ไม่ใช่
อย่าเลย
ให้เรียกกินเมื่อวานไม่กิน
อย่าเรียกตอนไหนฉันไปอาบ
เออ
กูเลยเททิ้งให้หมาเออให้
น้ำอยู่ ตอนเย็นน่ะ6 โมงเย็นน่ะฉันไปอาบน้ำ
ลูก ชิ้นด้วย
กินอยู่กับยาย่า
ลูกชิ้นระเบิดด้วยเพื่อน
เออ
ไม่ใช่ใครเห็นแกมีกินอยู่
อะไรกินอะไร
อ้าว อ้าว
แกเห็นแกมีกินอยู่เงินก็มีข้าวก็มี
อ้าว
ไม่น่าแบ่งของแบบนี้กินนะ
ทำไมจะไม่แบ่งอ่ะก็ต้องแบ่ง
ก็ไม่อยากให้กินเพราะแกมีเงินซื้อกินอยู่บ้านก็บ้านของแก
เออ
ผัวแก
เออ
ก็ใช่
เออ
ลูกก็มี
เออไหนอ่ะ
นมเด็กน้อยก็ไปลักกินของอื่นก็ดีดีสันดานโอ้ยนิสัยดีดี
เนี่ยอ่า
ข้าวก็มีกินนมก็มีกินบ้านก็อยู่ตั้ง4 ปีทำไมไม่ลุกอึดอัดบ้างรู้วะ
เนี่ย
กำลังก็ไม่มีใครบ้านก็มีอยู่ใช่ไหมเออบ้านก็บ้านตัวเองข้าวก็มีกิน เงินก็มีซื้อ กินที่ไหนก็ไม่อายคนอยู่ก็อยู่ได้ว่าอย่างอยู่มาตั้งนานตั้งนมไม่เห็นเจ้าของมากิน
เออใช่เพื่อน
ใช่
ฉันเข้าข้างเพื่อน
แค่แซนด์วิชไม่น่าจะรู้จักเลยว่ามันลอยอยู่ที่ไหน
ทำไมจะไม่รู้จัก
เออ
ก็ไม่ซื้อกินเองอ่ะอันนี้เขาปิ้งมาอย่างดีเลยที่
ไอ้หน่อยไม่รู้จักแซนด์วิชด้วย อุ้ยเว้ยเว้ย
มักโคน่าอย่างเงี้ย ลาโมลาโมนะอะไรลาโม
เข้าใจพูดเว้ย
โบลักโตน่า
โบโลน่าเหรอโบโลน่าหมูบิ๊ก
โมบาย
เออ
ไม่ใช่โมโคน่า อะไรวะเมื่อกี้
วันนี้แต่งตัวสวยด้วยวันนี้
โบโลน่า
ไม่ใช่โมโนน่าไอ
มา
แซนด์วิช
โฟน
แซนด์วิช
คอมฟอร์ต
เออเออ
อะไรมั่วแล้ว
คอมฟอร์ตสีชมพู
อันนั้นมันน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่ใช่ยา ยาที่จะไปกินกันอ่ะยาคอมฟอร์ตยี่ห้ออะไรขนมปิ้งมาอย่างดีนี่แอร์พอร์ต
เออ เออเออเออ
อ่ามั่วมั่ว
เออ
แกไม่จากแอร์พอร์ต
กินแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยว่ากินอะไรไปมั่ง
แกก็ต้องไป ต่อข้าวสารแล้วก็อะไร
โอ
เวลาเขาเล่นน้ำสงกรานต์ที่กรุงเทพ
้
สมจิตบอกก็เลยสเต็กไก่
อ่ะ ไม่ใช่ไก่มัน
เมื่อคืนนี้ไง
ผสมแล้วก็บอก ใช้น้ำซอสอะไรอีกไม่รู้มันหลายอย่างมาสเต็กไก่มา
ลูกชิ้นระเบิดเออลูกชิ้นระเบิดด้วย
แล้วที่ เนี่ย
เนี่ย
มันบดไม่ได้
สองอย่างเลย
ของพวกเนี้ยเขาฝากมาให้ฉันหมดเลยแก
เรื่อง ไม่ใช่แกต้องเอากินหมายถึงว่า
ถือวิสาสะเอาไปกิน
ให้แกกินชิ้นหนึ่งแกไม่เอาแต่ว่าข้าจะกินคน
อะไรฉันยังไม่
เออเออ
เดียว
เคยพูดเลย
เออเอาไงเอาไง
พูดตอนไหนฉันยังไม่เคยพูด
มาจาก airport ต่อข้าวสารเนี่ย
มาจาก airport ด้วยปาติเธอ
ก็แบ่งให้กินไม่ได้หรอกชิ้นหนึ่งแต่ว่า airport รู้จัก airport ไหม
เออรู้จักป่ะหน่อยรู้จักป่ะ airport อ่ะ
ไม่รู้จัก
อ่าไปไหมงั้นหน่อยมันไม่รู้
airport
ไม่ใช่
airport คือสนามบิน
เออ airport แล้วก็
เออ
มันผสมมาแบบมีเนื้อ ไก่ไม่มีมีแต่
เนื้อ
น้ำจิ้มก็ไม่มีมีแต่ ขนมอะไรไม่รู้ขนมคือเส้นสบู่ มันไม่ อร่อยหรอกกินไปชิ้นนึงก็
เออเออเออไม่หรอกแล้ว
ให้
ไม่อร่อยแล้วทำไมกินหมด
แต่มันเก็บ ไปกินหมดอะมันบอกไม่หรอกแต่มันเก็บไปกินหมดอะ
มันไม่มีมันมาจาก airport ตากตลาดอะไรไม่รู้ซื้อมาก็กินไม่เป็นคนมายุ่งอะไรไม่รู้
กินไม่เป็นแต่กิน
อืม
กินหมดกิน
หมด
แต่มันกินหมดแล้วนะกินไม่เป็นแต่กินหมดแล้วนะ
ไปสองชิ้นอยู่ได้แล้วแล้วก็ให้คนอื่นกินไปแล้ว
กินไม่เป็นแต่กินหมด
คุณหมอน้ำฟ้าซื้อมาให้ไงวันที่ป้าย่าบอกแล้วไง
ไก่ฟัง ไม่ค่อยไม่กินค่อยว่าไก่อะไรไม่รู้มันผสมมาแบบนั้นมันไม่น่ากินนะว่าเรากินแบบนี้
เนี่ยบอกไอ้หน่อยไม่น่ากินหรอกหน่อยอย่ากินเลยหน่อย
กว่า
แหมเข้าใจพูดป่ะ
ขนาด
เข้าใจพูดป่ะไม่น่ากินหรอกหน่อย
ขึ้น รถมันยังกินเลย
กินหมดใช่ไหม
ไม่หน่อยหรอกว่ะแหมเข้าใจพูด
กินหมด
อย่าเลยเห็นเมื่อวานเนี้ย
ด้วย
มันมี
เออ เข้าใจพูดนะกู
ไก่อะไรไม่รู้ผสมมันไม่อร่อยน้อย
เพื่อให้หน่อยรู้ว่าไม่อร่อยหน่อยอย่ากินเลย
อย่า
ไม่
แหมเข้าใจพูด
ไปหมด
อร่อย
นะ
กินกระดาษลวง
ไม่อร่อย
เออไม่ธรรมดานี่สมจิตเธอเนี่ย
ไม่อร่อยแต่กินหมด
ไม่หมดเพราะมันไม่อร่อย
จะเห็นกินเกลี้ยงเลย
กินแค่สองชิ้นอยู่ได้แล้วก็กิน
เหรอ
ไก่ชิ้นหนึ่ง
นี่สมจิตคุยเลยเมื่อวานเราได้วิทยุใหม่ด้วยเออทรานซิสเตอร์บอกเขาเลยคุยให้หน่อยฟังเลย
ขนมชิ้นหนึ่งสองคำก็อิ่มแล้ว ก็อยู่ได้แล้ว สนามบัวสนามอะไรที่ไหนอ่ะ
เออ
วิทยุใครให้อ่ะ
พระเจ้าจะมาฝากของสงก็ให้
ของเรา
พวก พระเจ้าฝาก
ของแบมไม่เหรอ
พระเจ้าฝากอุปถัมภ์
ใคร FC
ไม่เชื่อแกFC KFC อย่าง FC
เออ
แล้ววันนี้พี่อะไรว่าพี่ปฏิเขาจะมา
ไม่จริงหรอกเชื่อละ
พี่ปิติ
วิทยุอาจจะเป็นของเราก็ได้พี่หน่อยอ่านฟังไปอ่านชื่อดิ
วิทยุอาจจะเป็นของเจ้า
ชื่อแบมแบม
แต่ไม่ใช่วันนี้พี่
มันเขียนมาชื่อแบมแบมที่ส่งมาไม่ใช่ได้สมจิต
ปิติเขาจะมาวันนี้
โดนแน่เองอะ ถ้าเอาของข้าไปโดนนะ
ปิติแล้วก็มานีมานะ
เออ เขาส่งมาให้แบมมันส่งมาให้แกที่ไหนวิทยุไปเอามาคืน
ชูใจสมใจไอ้ มานีมานะปิติ
ไม่นะพ่อแล้วนั่นเด็กประถมแล้ว
เออมีดีไม่น่าไปถือเฮ้ย มันทันนี่หว่า
มาถ้ามานีปิติ
เฮ้ยมันทันนี่หว่าเรียนทันนี่หว่า มานะปิติ
ชูใจ
อย่าหน่อยแกอิจฉาเขาเลยเขาได้วิทยุใหม่แกก็อิจฉาเขาอะ
มานะมานี
มานามานี
ชูใจ
เออ
ชูใจปิติ
กินสเต็กด้วยเป็นไง
มานีมานะ
ไม่ธรรมดานะครับ
มะม่วงดอง
เอามะม่วงน้องอีก <laughs> ยัง
มะม่วงดอง
มะม่วงเผา
ที่ไหนวะ
มะม่วงดึงมะม่วงยัง
อืม
รู้อยู่ว่าผู้ชายมันต้องเล่าข่าวอยู่แล้วเรื่องเล่ามาพวกเล่ามันต้อง
อืม เออ
อยู่ไม่ดังยังไม่ไป
เล่นว่าเต็มผู้ชายอยู่ได้วะ แต่ผู้หญิงนี่ต้องพวกฟ้อนรำนี่พอจะเป็นโรงเรียนได้นะหมายว่า
อืมอืม
ต้องฟ้อนเต้นฟ้อนอะไรเงี้ย
อืมว่า
มี มะพร้าวเผา
เออแล้วก็อะไรอีก
แล้วเราไปล้างก่อนเราก็กิน
เออไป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 ปัดหลังไป
อ้าวไอ้ห่า ตีกูทำไม ยาภาษาบ้าน
รอปัดหลังนะ พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เยี่ยวหนูเยี่ยวแก้ว
กดตรงนี้
เป่าดิ
เพียง
มือจับคอเขาก็ขาดหรอก
เขาปล่อยให้มันดิ้นก่อนไอ้เหี้ย มาขึ้นช่วยกูดิ มึงเป็นญาติเอาขึ้นช่วยขึ้นดิ
มาตามมานี่ ไม่ใช่เขาคนป่วยมาก่อน
มึงขยับไปดิ ไอ้เหี้ยนี่สมควรตายนะ
เอามึงด่าเขาเอง
ด่าไม่ด่าธรรมดาจะให้มันดิ้นกว่านี้อีกการคนของกูสร้างให้คนแบบนี้
โอ้โห มึงสั่งให้ผีดิ้นได้อีก
เอาดีแล้วไม่สัตว์นะ ชื่ออะไรอ่ะ
มึงก็ถามเขาดิ
มึงอย่ามาเสือก
ขอโทษขอโทษกูขอโทษ
ไปไม่รอดอ่ะพี่ ตอบชื่อตัวเองได้หรือเปล่า ไม่ได้
มึงก็ตอบแทนดิเขาตอบไม่ได้
บ้านไหนมาจากไหนจะรู้ไหมเนี่ยคนป่วยเจ้าอ่ะ
เอาเขามาหามึง
มึงไม่พูดกูจะรู้ได้ไงว่ามึงชื่ออะไร
เขาไม่ได้มาหากูเขามาหามึงมึงก็คุยเอง
พวกนี้ไม่รู้จักชื่อตัวเองเลยซ้ำ
อืม
พี่
เอานี่คนแล้วมาช่วยหน่อยนี่คนเร็วเร็วเร็ว
ไม่ให้คนที่ชักตายก่อนดีกว่า
มึงมาช่วยคนนี้หน่อย
เก่งก็พวกกูไปช่วยอยู่แล้วมึงก็กระทืบกูสิพวกนั้น
มาช่วยหน่อย
พวกไม่ช่วยถ้ากูช่วยมันก็บอกนี่กูจะฟาดให้ดู
เอามาช่วยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้เขาป่วยมันก็ต้องไปตบตีเขาแต่กูจะช่วยมึงอะเด็
เอาช่วยลุงอีก หาช่วยลุงอีก
มีอะไรเป็นหน้าที่กูปัดหลังมึงมาปัดพวกกูตีพวกกูกูจะกระทืบมึงอะเด็
เอางั้น
กลับมาได้
เอา
เหี้ย มีคนเขาป่วยโดยกำเนิด ดูดิเป็นอะไรไม่รู้
ป่วย โดยกำเนิด
พี่นะลุกไหวไหม
อืมอืม
ลองลุกขึ้นพี่อย่าชักที่เล่นนะ
มึง อ่ะ
มึงอย่าไปจับนมกับเจ้าดิมาตีลงหลัง
จับนมอะไรวะ
เห็นไหม ใจเย็นๆก็เจ้าป่วยไม่ใช่เจ้า ไหวไหมพี่
เป่ายังคาถาไง
ไม่มีคาถาเอ้า
โอ้ยมึงไปบีบเขาหนักทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มึงนี่กูต้องกดไว้ไม่ให้มันดิ้นออกกูกดไว้ให้ไม่ให้มันอ้วก
เอามึงไปกดเขาหนักอ่ะ
กดไว้ไม่งั้นมันดิ้นออกไปกูไม่เอาไว้นะไอ้เหี้ย
เอา มึงไปกดเขาหนัก
กูไม่เอาไว้ด้วยบอกต้ากูบอกให้
มึงไปกดเขาหนักเกินไหม
ถ้าไม่อยากมึงทำเองนี่อีควายมึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
มาใช้กูอยู่ได้ถ้าเป็นกูเนี่ยกูไม่ปล่อยไว้แน่
มึงไปช่วยเขาหน่อยดิ
เร็วๆแต่เขานี้
ช่วยแล้วมึงมาบอกพวกกูทำไมอ่ะ
เอากูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้วเอาได้
มึงไม่พูดของมึงเองอ่ะมึงเป็นหมอที่ไหนมึงเป็นหมานี่หว่า
เอาโทษทีโทษที
ไอ้ควาย อย่าทำนี่เดี๋ยวนิ่งๆไว้
เขาว่าไงเขาว่าไงเขาว่าไงแม่หมอ
เนี่ย พี่นิ่งๆนิ่งๆไม่หมอนิ่งๆ
แม่หมอเขาว่าไงแม่หมอเขาว่าไง
นิ่งๆพี่
อ้าวแม่หมอนู่นก็ร้องอีกแล้วนู่นน่ะ แม่หมอกูไม่ทันเลย
แล้วกูบอกเฮียมึงอย่าบอกมาดิ
ฮะ
เวลานี้ไปแย่งของเขาแดกแล้วมาอ้วกทำท่ามันนี่
เอาไปแย่งเขาแดกอ้วกอีก
เรียกกัน
ของยายอันนี้ไปแย่งหอบไปตั้งนอกกับต่อ
อ้าว
อืม
มันจะบอกกู
อ๋อไปแย่งเขากินแล้วอ้วก
เอาเร็วๆหยุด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  หยุดเวลาเก่งกับหมอเวลานี่เขาให้เขาเก่ง
เอา
ให้นั่งพวกนี้ไม่ยอมตั้งแต่รุ่นย้ายมันไปกินยาเลยนี่
เอาไปตบคนผีคอได้ไงอ่ะ
อ๋อก็ผีเข้าถ้าไม่บีบคอแรงผีก็จะกัดเข้าผีได้เหรอ
อ๋อ
อย่าชอบนะไม่ชอบคนนี้ขึ้นมามีใครเอาช่วยมันนะนี่ แล้วทีนี้ญาติมันอยู่ไหนอีนี่
นั่นน่ะลูกเขาอยู่นั่นน่ะ
เนี่ย
มึงวางพวกเราพวกทำมันเหมือนมึงไม่บ้าดิเออมึงเคยมีป่ะแบบนี้บางทิ้งซะ
กูไม่ว่าอายาแต่ยัง
เออ
ช่วยจับมาช่วยมา
มานี่ลูก
ออกไหมออกไหมเนี่ยดิ้นใหญ่เลยเนี่ยกูปัดมึงเขาดิ้นเลยเนี่ย
กูรู้แล้ว
เอาเจ้ากู
จับดิ
ยกที่ไหนขา
จับมือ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 คนละฮะจับมือไม่ได้จับขา
จับมือ
อุ้มแน่นอนดิ
จับมือ
ไม่ได้
มึงเชื่อกูดิ
จับมือเลย
เออ
มึงยกแกขึ้นที่นอนมึงอย่ามานั่งสบายทำไมมึงลุกไม่ได้
มึงเอาขาเขาลง
ไม่ใช่เอาขึ้นประยมที่เตียง
ไม่ต้องขึ้นนั่งข้างล่างเนี่ยนั่งจับขา
นั่งข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเขาดิ้น เอา เจ้าจับแขนนี่
จับที่จับแขนนะอย่าให้คนอื่น
จับ
จับมือเขาเออจับมือเขาดีๆจับมือเขาตั้ง
เขาจับนะ
จับไว้ เอาหายเอาหาย เนี่ยมึงเชื่อคาถาดิ
โอมโอมโอม โอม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 
โอ้มาแล้ว
เพียง
เอาด้วยเอาด้วย
เห่ามันเห่าชื่อนี่มันหมา ห้องห้อง ห้องห้อง
เอาไว้
ห้อง
ไม่หมาพอเวลามันเห็นผีมันต้องหอนด้วยหอน เดี๋ยวเขาหอนตามเลย มึงหอนมึงหอนมึงหอนเลยมึงหอนเลย
ห้อง
หอนหอนหอน
ห้องห้อง
หอนไม่ได้เห่าหอน
เอาออกแล้วออกแล้ว
หอนเลยหอนเลย
ไปนี่อันนี้ค่อยเองนะ
หอนเลยหอนเลย
ค่อยจะบีบคอมันให้ได้นะค่อยจะ
เฮ้ยบีบไม่ได้เดี๋ยวก็ตาย
บีบค่อยวะ
มึงหอนก่อน
ไม่ใจเจ้าหัวใจเจ้าลงไหม
มึงหอนดิ
ไม่จะช่วยให้ข้างนอกไม่ต้องเกี่ยวกับ
เร็วเร็วเร็วจับดีๆจับดี
เฮ้ยมึงหอนมึงหอนดิ
เกี่ยวคนข้างนอก
อืมอืม
มึงหอนมึงหอน
มันอ้วกอยู่ อันนี้ชื่ออะไร
แม่กินยาอย่าง
ต้องมาเสนอหน้าเขียนชื่อนะอ่ะ
กินค่ะ
2 ขวดให้